เออมาเอารถ
โอ้ตอน
เปลี่ยนข้าวเจ้าลงมา
โค้ง โค้ง
มันบ่งามจังได๋ของเราใส่ปุ๋ยแต่ละ2ตัน3ตัน เฮ็ดเอาเฮ็ดขายเนาะบ่เฮ็ดกิน
นี่มากินข้าวตัวเอง กินให้หมดเลย
ปลาครับ
ลืมตาการดวงให้หนู
เอาทานแล้วอยู่บ้านไง ไม่กัดอีกด้วยเหรอ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อน
เออถ่ายให้ มากินข้าวหรือว่าดูเลย
ข้าวอะไรไหม นี่มันว่ามันว่ามาใช่
เรียมันหลด น้ำขึ้นเอาอีก
โอ้
ไอ้แต่มัน ยะจ๋าเขาหน่อย ยะจ๋ามันจะกินตรง
แกงเส้นก็มีแป้งหอม
จะบ้า
เกี่ยวจานแล้วเกี่ยว เหนียวจะ ร้อย200ถ้วยมา จะสีกินน้ำให้ปลูกน้ำ เดี๋ยวจะเขาจานแล้วมันหน่อยแล้ว มีเหนียวแก่นไปแล้ว นี่ข้าวเหนียว มันนึกออก
ที่เราก็จ้างเขาก็
อ๋อ
เขาจ้างเขาเกี่ยวเป็นไรแล้วเขาไม่เกี่ยว
เอามาเกี่ยวก็คือ ไปกินข้าวไหม้หรอเนาะ
เอาไม่ได้จะบ่ได้กิน
มันไม่เกี่ยวหลายปานใดเนาะ
เดี๋ยวของจ้างเขาอยู่แล้ว จ้างเป็นไรอยู่แล้ว
อย่าไปเดินไล่มันหรอกมันจะกลัวให้มันกินเลย เดี๋ยวมันกลัวไม่ให้จับนะ
ยะจ๋าป้อน
ไปเรียกปลูก
เลยมันจะมากิน มันจะเป็นกินก้อนก้อน
ปลูก เลยจักสาม
แล้วลูก
อืม
ศอกแล้ว